สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VASTODE นะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth part ที่ 10 แล้วนะครับ
その円盤は
ก็เปิดมาแล้วก็พบกับอุลตร้าเซเว่นที่กำลังบินไล่ยานบินอยู่นะฮะซึ่งไอยานบินนี้ก็เป็นคนที่ทำให้
バルタン星人のものだ。そうだ、
เหล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันอัปเกรดแล้วก็กลายร่างนั่นเอง
奴らは高い科学力で回線を改造していたに違いない。
ไม่ว่าจะเป็น EX Gomora EX Red King EX Tyrant หรือจะเป็น
振り切られるなよ。
EX Alien King นะฮะ สัตว์ประหลาดทุกตัวที่ถูกอัปเกรดให้เป็น EX เนี่ยล้วนแตกเกิดมาจากไอจานบินตัวนี้นั่นเอง มา เจอกันหน่อยครับอุลตร้าเซเว่นเอาไปกินสวย ลำแสงเอเมเลียน เอาไป สวย หลบได้สบายครับ บอกเลยว่าสบาย โอ้ย3ดอกบางทีมันปล่อยมา3ดอกเราก็หลบไม่ทันนะฮะ ยังไง โอ้โหตั้งนานไม่ปล่อย โอ้ยบอกเลยว่าเสียเลือดไปเยอะมาก เอาไปกินสวย หลบได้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  ใกล้เสร็จแล้วครับจริงๆเราสู้แค่เอาให้มันเลือดแดงก็พอนะครับ โดนอีกแต่ว่าเราว่าเราน่าจะเลือดแดงก่อนมั้งเนี่ย เฮ้ยโดน ไป2ทีไปดิ โอ้ยปล่อยรัวเลยเว้ยเอาอีก ขออีกที นั่นแหละสวย โอเคเรียบร้อยครับ ทำลายยานบินได้สำเร็จ ซึ่งเอเลี่ยนที่อยู่ในยานบินก็คือมนุษย์ต่างดาวบอลตันนั่นเองนะฮะ โอ้โหเอาไปกินลำแสงเอมิเลียมอ้าวหายไปแล้วโผล่มาด้านหลังปาบเรียบร้อย อุลตร้าเซเว่นถึงกับกิ้งไปนอนกันเลยทีเดียวนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมากำจัดเจ้าบอลตันกัน บอกเลยว่าถ้าเราไม่กำจัดบอลตันเนี่ยเหล่าสัตว์ประหลาดไม่ต้องกลายร่างกายพันอีกแน่ เพราะฉะนั้นให้มันจบแค่นี้แหละนะ ลุยครับแล้วเลือดเราเหลือแค่นี้ มาถึงชาร์จเลยเหรอมาถึงชาร์จเลยพวก มาถึงชาร์จเลยใช่ไหม จับ ไม่โดนอีกทำไมมันกันเก่งจังวะ ลุกขึ้นมา กันโคตรเก่งตัดแล้วไป ซูเพกครับผม มาเนี่ย ลุกขึ้นมาจับดีครับ ไป กิ้งออกมา สวย ขอซูเพกอีกรอบ ซูเพก อุ้ยโดน มันเริ่มอ่อนแรงแล้วฮะ มันเริ่มอ่อนแรงแล้วมันเริ่มอ่อนแรงแล้ว สวยชาร์จดิครับรออะไร เอาลำแสงเอมิเลียนไปก่อนเลยแล้วกัน เอาไปกิน โอ้โหลดไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับอย่างว่าแหละมันเป็นท่ากากสุด ซูเพกไปดิ สวย อุ้ยโดน มันเจ็บนะรู้ไหม อือหือ ฝั่งนู้นก็ต่อสู้แบบน่ารำคาญกันเนี่ย มา ไป เราต้องอาศัยการจับด้วยนะฮะ ต่อยไปดิต่อยไปดิ มานี่ขอต่อยหน่อยแล้วกัน นี่เลยช้าเลยแล้วกัน เจ็บดิครับผม มา ไป บอกเลยว่าสู้กับมันก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะฮะ ต่อยไปดิอยู่ไหน กระโดดหลบอีก อุ้ยโดน โอ้ยโดนถีบโดนถีบ ต่อยต่อย มาเวลา1 นาทีสุดท้ายครับไม่ตายสักที ลุกขึ้นมาพวก ลุกขึ้นมา นั่นแหละ เจ็บมันเจ็บนะรู้ไหม อีกทีใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ย ทำไมไม่ล้มสักทีอะ เราจะล้มก่อนมันเนี่ยสวยงามครับล้มสักที เอาท่านี้ไปกินเลยครับผมลำแสงวายช็อตนะฮะรวมพลังไว้ที่แผงหน้าอกแล้วก็ส่งต่อไปที่แขน เอาไปกินนั่นแหละ จะตายให้ได้ บอกเลยว่าถึงจะสู้แค่ตัวเดียวแต่ก็มันก็โหดไม่เบานะครับ ก็โหดไม่เบาสำหรับเจ้าบอลตันเนี่ย โอเค แขนขึ้นควันขึ้นแขนเลยครับ น่าจะใช้ได้แล้วเนาะ โอเคเซเว่นก็สามารถกำจัดบาตันได้สำเร็จนะฮะต่อจากนี้ก็จะไม่มีสัตว์ประหลาดที่กลายพันธุ์แล้วนะครับ
それはどうかな。
โอเคเซเว่นก็ตรวจดูความเรียบร้อยก่อนนะฮะก่อนที่จะบินกลับ
一つだけまだ引っかかることがあるんだよ。うん。
ดูแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ
俺の思い過ごしだといいのだが。
งี้เซเว่นก็ กลับดีกว่า <laughs> โอเค ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้สวัสดีครับ